สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกมเรามาเป็นเจ้าลัทธิกันนะครับมาเราเริ่มเกมกันเลยดีกว่ามีต้นแบบศาสนาทั้งหมด7แบบนะครับผมมีความเชื่อในพระเจ้าพระองค์เดียวนะครับก็ลัทธิความเชื่อของผีนะครับโบสถ์ของเทพเจ้าทั้งหลายน่าจะเป็นเทพแล้วก็ลัทธินอกศาสนาลัทธินอกรีตแหละแล้วก็ยังมีชาแมนสำนักเผด็จการแล้วก็ลัทธิแห่งการทำลายล้างงั้นเราเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เรื่องระดับความยากของเกมเหรอสามเนนสำหรับมือใหม่ สำหรับนักวางกลยุทธ์แล้วก็ศาสดาโอ้งั้นเราเอาสามเนนก่อนแล้วกันเพราะว่าเราตอนนี้เรายังเป็นมือใหม่อยู่นะเราต้องหัดเล่นก่อน สามเนนสำหรับนักเทศมือใหม่ หรือผู้ที่ต้องการเล่นเกมด่วนนะครับผู้ที่เชื่อใหม่เสริมสร้างทางศาสนาของคุณอย่างมีวินัยสำคัญศาสนาพัฒนาได้ง่ายและมีพลวัตเหรอแล้วก็พระเจ้าช่วยคุณรางวัลสองกุญแจสำหรับชัยชนะเหรอเราเทศอะไรดีวะคำกล่าวเหรอเอาเป็นหนูท่อเดี๋ยวไม่ใช่นี่ ผัด นี่พิษเลย พิษจริงเลยเดี๋ยว หมูผัดหัวไชเท้าไปคิดอะไรไม่ออกโอ้เราเป็นพระเจ้านะเรื่องดินแดนที่ศาสนาคุณหัวผัดไชเท้า หนูผัดไชเท้านะเลือกตรงนี้เอ้ยไม่ตรงเมืองดีกว่าตรงนี้แล้วกันน่าจะเป็นเมืองที่ดีแล้วก็แต่ที่ ศาสนา ผู้คน ศรัทธาผู้เชื่อคือผู้ที่ติดตามศาสนาของคุณช่วยในให้ศาสนาของเราเติบโตและเผยแพร่ผู้เชื่อเริ่มรู้แจ้งหรือคลั่งไคล้เมื่อเวลาผ่านไปโอ้ก็ดีอยู่นะใช้คำว่าคลั่งไคล้เลยเหรอไม่น่าเป็นไรหรอกแล้วก็จะมาเป็นพุทธะผู้เชื่อเหล่านี้จะได้บรรลุถึงขั้นสูงสุดของการเติบโตโอ้ว่ะแล้วก็คนคลั่งผู้คนเชื่อเหล่านี้ได้บรรลุขั้นสูงสุดของการเติบโตฝ่ายวิญญาณโอ้ ส่วนเรื่องของเกมผู้ที่ติดตามของคุณจะได้รับศาสนาและจำนวนของเขาก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกลางเกมผู้เชื่อสามารถบรรลุการตรัสรู้สูงสุดหรือกลายเป็นผู้คลั่งไคล้ที่กระตือรือร้นขึ้นอยู่กับคุณโอ้ส่วนสุดท้ายของเกมชัยชนะจะเกิดขึ้นเมื่อชาวเมืองของคุณรู้แจ้งหรือคลั่งไคล้ ศาสนาทั้งหมด20แล้วก็ความต่ำช้าทั้งหมด 0% ตอนนี้ รวบรวมฟองอัตโนมัติค่อยๆตอนนี้เป็นเวลาทั้งหมด20ปีงั้นเราเร่งความเร็วแล้วกันเนาะเพื่อที่จะให้มันเร็วขึ้น ศาสนาแก้วแห่งการตรัสรู้จะช่วยให้คุณพัฒนาศาสนาของคุณหนูผัดหัวไชเท้าแต่เพื่อเพิ่มอ๋อนี่ไงมันเป็นอย่างนี้นี่เองแก้วแห่งความตรัสรู้จะช่วยให้คุณพัฒนาของคุณหนูผัดหัวไชเท้าแต่ช้าเพื่อเปิดหน้าต่างศาสนาโอ้สัญลักษณ์ในหัวข้อย่อยสีเหนือหัวข้อระบุระหว่างประเทศใดประเทศหนึ่งที่น่าสนใจสำรวจความสามารถบางอย่างในการเทศนาเพื่อเพิ่มความนิยมของคุณและดึงดูดผู้ติดตามใหม่ๆโอ้ ไอคอนเหล่านี้จะระบุศาสนาสามารถย้ายไปยังดินแดนใดได้บ้างโอ้แข็งข้อรวยพัฒนาจัดการเงียบสงบอย่าพี่ทำเลยขาดแคลนแล้วก็แกนคืออะไรแล้วก็เป็นวิถีดั้งเดิมก็น่าจะเป็นพวกชาเมนแหละ เรียนรู้ไว้ความนิยมเรียนรู้ พระธรรมเทศนาโอเคงั้นเราตรงนี้เราได้มาแล้วเพิ่ม ตรงนี้47 ปีใช่ปะเพื่อนบ้านที่น่ารังเกียจชนเผ่าใกล้เคียงบอกว่าพระเจ้าของเราเป็นเท็จอ๋อพระเจ้าของเราโกหกเฉยพวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับและเรียกมันว่าพระเจ้าของคนโง่ที่อ่อนแอ สงสารแล้วกันผมว่าสงสารน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพราะเขาขีดร้อนอย่างมากเพราะจิตวิญญาณของเขาว่างเปล่าความว่างเปล่านี้แท้ใส่พวกเขาเราต้องเติมช่องว่างนี้ด้วยคำศาสนาของเราเอาสิจัดไปเราโดยแพร่ศาสนาใส่พวกเขาทำให้เขาเป็นพวกของเราตอนนี้เป็นทั้งหมดเวลา60 ปีแล้วครับผมเราหยุดค่อยๆเดินเดินแล้วกันตอนนี้เราจะมาอัปเกรดกันนะว่าเราจะเอาอะไรคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อถ่ายทอดอะไรพระวจนะของพระเจ้าผ่านยุคสมัยมันดีกว่านี้ถ้าเขียนลงไปวิธีนี้น่าจะสามารถเผยแพร่โดยวิธีไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นที่นิยมสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วงั้นเราก็จัดไปเพราะมันจะเป็นอยู่การที่มีหนังสือทำให้เราได้มีความรู้นะครับแล้วยิ่งเป็นแบบพวกประวัติศาสตร์เขาจะเขียนหรืออภิธรรมอย่างเงี้ยนะเขาจะเขียนไว้จิตรกรรมโดยการถ่ายทอดภาพของนักบุญและเหตุการณ์สำคัญมันจะง่ายขึ้นต่อการผู้ติดตามของลัทธิมากขึ้นถ่ายทอดความคิดของพวกเขาคนรับคนอื่นๆเป็นที่นิยมประเทศที่มีศาสนาจัดนะอันนี้สำหรับความนิยมงั้นเรายังไม่เอาตรงนี้แล้วกันเราจะทำให้อาจารย์เราเพิ่มขึ้นแล้วกัน กันนะครับคือสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะผมว่าเอาเป็นอาจารย์เพิ่มขึ้นแล้วกันใช้ทั้งหมดเป็น13อ่ะเราเรื่องเวลากันตอนนี้ทั้งหมด100 ปีจะ100 ปีแล้วนะครับผมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับตอนนี้บันทึกคำหลักสอนผู้เผยวจนะและครูผู้ยิ่งใหญ่ของเราตอนนี้แก่แล้วก็คือการผู้สูงอายุนะวันของเราผู้นำของเราความรู้เกี่ยวกับศาสนาที่แล้วก็ศรัทธาที่แท้จริงของหนูผัดหัวไชเท้านะมาถึงจุดจบแล้วก็ว่ามรดกเขาจะหายไปจากโลกใบนี้นะสาวกของศาสดาได้รวมตัวกันเพื่อถามผู้ที่ยิ่งใหญ่ถ้าเผยแพร่คำสอนความเข้มงวดก็จะเพิ่มขึ้นตั้งผู้สืบทอดผมว่า เขียนเป็นผมว่าน่าจะหลักคำสอนน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับหลักคำสอนไปเพราะมันจะทำให้เพิ่มขึ้นทีเล็กทีน้อยนะตอนนี้ก็เป็นเวลาถึง100 ปีแล้วนะครับผมศาสนาของเราหนูผัดหัวไชเท้านะฮะมาถึงยุคสมัยที่100 กว่าปีแล้วนะครับผม ตอนนี้ความกระตือรือร้นทางศาสนาคนหนุ่มสาวจากอันดับของเราเริ่มรวมตัวกันและสนับสนุนความเชื่ออย่างกระตือรือร้นมากเกินไปมันทำให้พี่ชายกลัวและจำเป็นต้องช่องความกระตือรือร้นของเขาที่ไหนสักแห่งเราเลือกที่จะส่งไปเผยแพร่กระจายวจนะของพระเจ้าแล้วกัน ไปเราไปเผยแพร่เลยนะฮะตอนนี้ศาสนาของเราอยู่ในระดับที่ความนิยมกับความเข้มงวดเพิ่มขึ้นความคลั่งก็เพิ่มขึ้นนะเราต้องระวังเรื่องนี้ซะด้วยซะเนี่ยแทรกแซงทางด้านการศึกษาเหรอ งั้นเอาอันนี้มา เพราะว่าการใส่มันค่อนข้างสำคัญเหมือนกันเนาะเพื่อลดความเข้มงวดของการศึกษาเนาะ ไม่ต่อต้านความชั่วด้วยความรุนแรงอันนี้น่าสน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 ตอนนี้เราเก็บแต้มกันเราไม่มีปัญหาเกิดขึ้นการไม่เชื่อก่อให้เกิดภัยคุกคามจะไม่มีคนพอใจอยู่เสมอศาสนาหนูผัดหัวไชเท้าของเราเริ่มทำให้เกิดการบ่นในหมู่นักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญาในไม่ช้าพวกเขาจะเริ่มต่อต้านเราและเพื่อกำจัดลัทธิของเราในใจจากผู้คนเรื่องคำสอนจากพระเจ้านี่เราเอานี้เราต้องเรื่องคำสอนจากพระเจ้านะครับผม งั้นเรากดไปเลยมันภัยคุกคามด้วยตอนนี้ความต่ำช้าทั้งหมด 2% นะครับเราต้องตอนนี้หนูผัดหัวไชเท้าของเราอยู่ถึง200 ปีแล้วผมตอนนี้มันก็ค่อยๆเผยแพร่ไปทีละนิดนะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนี้แล้วครับการเดินทางบนแพนะยังมีสถานที่ที่ยังไม่ได้สำรวจอีกมากมายภายนอกเหนือน่านน้ำนักเดินทางที่กล้าหาญบนแพคนเดียวต้องการจะออกเดินทางเราสามารถเข้าร่วมพวกเขาและเผยแพร่ศาสนาของเราหนูผัดหัวไชเท้าได้ในการเดินทางครั้งนี้มอบความไว้วางใจกับคนรับใช้งั้นเอาอันนี้แล้วกันเพราะว่ามันลดความเข้มงวดลงด้วยนะจัดไปโอ้โหการเดินทางทางเรือแล้วเจ้าวันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วครับเจ้าวันนี้ศรัทธาที่เสียสละอันดับของเรากำลังถูกเติมเต็มแต่กลุ่มที่ใหญ่กว่าจะกลายเป็นผู้ติดตามใหม่ที่มาหาเราด้วยแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวและไม่ศรัทธาต่อแสงเราต้องกำจัดความโลภออกไปในจิตใจพวกเขาอย่างไรดีนำพวกเขาไปยังเส้นทางที่ถูกต้องโดยใช้คำแนะนำของเราบังคับให้พวกเขาได้รับวิธีเริ่มต้นผมว่าบังคับดีกว่า บังคับเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเพราะว่ามันจะลดคำอันนี้ด้วยนะ พวกเราจะได้สบายด้วย ตอนนี้สหกรณ์นับถือเราเพิ่มขึ้นนะหลักแสนเลยครับผมตอนนี้หนูพันหัวไชเท้าเรามีอายุศาสนาทั้งหมด200กว่าปีแล้วนะฮะ เก็บรัวๆตอนนี้เรา ความต่ำช้าเพิ่มขึ้นแล้วเราต้องอัพความต่ำช้าให้มันลดลงนะครับเราแทรกแซงในการศึกษาไปนะครับตอนนี้ก็รออย่างเงี้ยท่านนี้นิฐานฐานะปุโรหิตซึ่งตามคำสอนที่ได้รับการสื่อสารผ่านภาพที่มองเห็นด้วยว่าเป็นพระคุณที่ไม่มองเห็นด้วยพระเจ้า ความข้างสินะโอเค เก็บมาก่อนเก็บมาตอนนี้หนูหัวไชเท้าเรามีอายุทั้งหมด300กว่าปีแล้วครับผมโอ้โหตอนนี้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วครับผมมรดกทางศาสนาวิสุทธิชนของเราและผู้เผยแพร่วจนะเราได้ทิ้งเอาไว้นะแต่เราต้องการรักษาความทรงจำของพวกเขาไว้ในความทรงจำของพวกเราตลอดไปเช่นเดียวกับของขวัญและของมีค่าที่เหลืออยู่มีทางเลือกให้2ทางคือการรักษาภูมิปัญญาของศาสดาเปิดบ้านสำหรับผู้ที่ต้องการถ้าเรารักษาภูมิปัญญาของศาสดาเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ โอเคหลังจากการเดินทางนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ดินแดนที่ไม่ได้จดบันทึกศาสนาของเราหนูผ่านหัวไชเท้านะครับมาถึงประเทศที่ห่างไกลความเจริญมากแต่ยังมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจอีกมากเช่นกันผู้ที่ต้องการเข้าร่วมกับเรือนักสำรวจอีกครั้งลมพัดอยู่ที่ไหนสำรวจดินแดนเขียวบนขอบฟ้าไปยังทางตะวันออกเหมือนฝันอันนี้แล้วกัน มาสำรวจทางนี่เลยเป็นต้นเรื่องที่ดีกว่าตอนนี้แต้มเราเหลือประมาณ12นะครับโอ้โหแต่ละพื้นที่ของเราคือเกิดการสิ่งที่ดีมากตอนนี้ความต่ำช้าทั้งหมด 10% เรามาดูตรงนี้กันนะฮะผมว่าอันนี้น่าช่วยเราได้นะ คำพิพากษาของพระเจ้าโอ้ยอันนี้มันเพิ่มความเข้มงวดความคลั่งนี่หว่าอย่าผมต้องการให้ศาสนาเป็นสิ่งที่ดีต่อทุกคนนะ ความเข้มงวดและความคลั่งลดลงวิทยาลัยโอ้ยอันนี้ดีอยู่วิทยาลัยโรงเรียนนี่เราต้องสร้างโรงเรียนก่อนโรงเรียนต้องมาก่อนนะครับก่อนที่จะสร้างวิทยาลัยนะแล้วเราตีถ้าจริงเราตีวิทยาลัยก่อนก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรเราลงไปที่ของโรงเรียนคริสตจักรก่อนดีกว่านะครับเป็นคำสอนพื้นฐานเนาะโอเคงั้นเราไปต่อกันเลยตอนนี้ศาสนาเรามาไกลมากครับหนูผัดหวานเอ้ยหนูผัดหัวไชเท้านะครับมาทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ400 ปีนะครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะแล้วครับปัจจุบันนี้ความไม่รู้เยาวชนไม่ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมพวกเขามีส่วนร่วมในการก่อวินาศกรรมหลงทางเข้าแก๊งพวกเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนงมงายที่ไม่เข้าใจภูมิปัญญาของพระเจ้าก็คือเขาไม่ได้มีความเชื่อของพระเจ้านั่นเองประมาณนั้นเนี่ยอธิบายความจริงแก่พวกเขาแล้วกัน โอเค ลดความเข้มงวดลงนะครับเพราะความเข้มงวดมันไม่ค่อยดีนะตอนนี้หมูผัดหัวไชเท้าของเรามาทั้งหมด400กว่าปีนะครับจะ500 ปีนะครับเจ้านี้โอ้โห ตอนนี้เรามาอัปเกรดกันต่อต่อไปเราต้องลงไปที่วิทยาลัยต่อเป็น ที่ต่อไปนะครับจากนั้น ตอนนี้ความเข้มงวดเพิ่มขึ้นแล้วก็ความคลั่งผมว่าเราน่าจะลดหน่อยนะความรักเหรอ เดี๋ยวดูข้างบนสิ เราจะไม่บังคับเขานะการบังคับมันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเผยแพร่ที่พักอาศัยต่อเพื่อเป็นทิศทางที่ต่อไปเนาะอันนี้มา11แล้วเว้ยต้องระวังหน่อยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วครับผมโอ้โหในวันนี้ซากปรักผักพังลึกลับนักเดินทางคนหนึ่งบอกว่าพวกเขาเห็นซากปรักผักพังของเมืองในดินแดนที่ห่างไกลสมบัติโบราณสามารถรอเราอยู่ที่นั่นได้หรือไม่หรือบางทีอาจจะพบภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเก่าแก่สาหนังสือเพื่อให้ศรัทธาตาบอดไม่สามารถบุกรุกจิตใจของเราได้เรียกร้องสิทธิในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์งั้นเอานี้แล้วกันเพราะว่าเราไม่มีแต้มด้านขวาเนาะหนูผัดหัวไชเท้าของเรามาทั้งสิ้นทั้งหมด500 ปีแล้วจังหวะนี้นะฮะ นี่แข็งแกร่งมากเพราะเขาวางแผนสำหรับพิชิตขนาดใหญ่แล้วก็จัดสถานนี้มีการจัดการที่ดีมีระดับอย่างเข้มงวดของนักบวชคนหนึ่งโอ้โหแล้วความเชื่อด้วยเอาวะ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ตอนนี้ดีอยู่ดีอยู่โอเคมาดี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 แล้วมาดีมาดีต่อไปเราอัปเกรดเป็นลักษณะของศาสนาของคนที่ในศาสนาใหม่เนาะ แล้วก็จิตรกรรมสำคัญอยู่เพราะว่าเขาจะได้รับรู้ว่าสิ่งที่มีเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะของเราประมาณนั้น โอเคมาเรื่อยๆครับช่วงนี้ ตอนนี้เป็นกลางไม่มีเงินแล้วก็แกนโบสถ์ของเทพเจ้าทั้งหลาย ตอนนี้มาถึง23แล้วเราลองอัปเกรดเพิ่มนะฮะวัดเหรอ การที่พักพิงตอนนี้ผมว่าเราไปทางอุปถัมภ์ก่อนดีกว่า ให้ความเข้มงวดนะฮะเพิ่มขึ้น มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะการเกิดคนนอกรีตคนแรกของเราแล้วนะสาวกคนหนึ่งของเราผู้เผยแพร่วจนะเริ่มตีความการสอนของพวกเขาอย่างไม่ถูกต้องเราไม่รู้ว่าคนนอกรีตนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนถ้าเราไม่มีแต้มทำอะไรจัดการเขาเลยนะสิ งั้นเรารอแป๊บนึงแล้วกัน เก็บมานำเขาไปทดสอบเพื่อดูว่าเขาคิดเขาผิดไหม ผมว่านำเขาไปทดสอบดีกว่านะ แต่ถ้าเราเนี่ยเป็นศาสนาที่เราต้องให้อภัยเขานะงั้นเราเลือกที่จะให้อภัยเขาแล้วกัน แต่ผมกลัวว่าเขาจะไปทำสิ่งที่ผิดสิหนูผัดหัวไชเท้าของเรามาทั้งหมด600 ปีแล้วครับผมช่วงนี้ตอนนี้คนนับถือเราศรัทธาเราเพิ่มขึ้นอย่างมากนะฮะ นิกายลับเหรอ ครับ นี่ต่อต้านความเชื่อเราเราสามารถเผยแพร่อย่างลับๆได้ งั้นเราเผยแพร่อย่างลับๆแล้วกัน การสนทนาพิธีกรรมประจำสัปดาห์ที่เกี่ยวข้องกับคาราวานในชีวิตคริสตจักรนั้นทำให้พวกเขาหมั่นเอ้ยเอานี้มาน่าสนอยู่น่าสนอยู่ แล้วต่อไปเราต้องเพิ่มศีลนะคนนับถือเราเพิ่มขึ้นนะโอ้โหสันที่ของเราหนูผัดหัวไชเท้าของเราแข็งแกร่งยิ่งนักแน่จังหวะนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆนับถือเหตุการณ์เกิดขึ้นนะจังหวะนี้หนทางสู่หัวใจผู้ไม่เชื่อถือทางของเราหนูผัดหัวไชเท้ากำลังแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแพร่กระจายไปยังดินแดนใหม่ๆและยิ่งเรามีคนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยากที่จะเลือกเส้นทางสู่หัวใจของคนเราอย่างไม่น่าสำหรับผู้ที่ไม่น่าเชื่อถือมากขึ้นเท่านั้นตอนนี้เราต้องเพิ่มก่อนไหมแล้วเราเทียนนี้ล่ะทวีปใหม่เหมือนฝันตะวันออกความร่ำรวยและความลึกลับที่ไม่มีที่ที่สุดการเดินทางพร้อมที่จะจัดเตรียมเรือสำหรับถนนแต่ผู้ที่สามารถเป็นตัวแทนของหน้าที่ของเราได้หนูผัดหัวไชเท้าก็จะไปกับพวกเขาด้วยส่งนักปราชญ์ไปแล้วกันนะฮะวันนี้เรายังไม่ครบเลยอะเร็วเร็วเร็วมานิดนึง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 เร็ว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 โอเคเราเลือกเส้นทางขอความช่วยเหลือโอเค เรียบร้อยนะฮะโอ้เขาจะท้าเพิ่มขึ้นนะฮะโอ้ยมีคนแบบแข็งแกร่งมีคนนี่ด้วยการในการสำคัญอีกแล้วครับอะไรสปริงอีกน็อกหุ้ยดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆธรรมชาติกำลังตื่นขึ้นมาฤดูหนาวที่แสนยาวนานสิ้นสุดลงสำหรับหลายๆอย่างคนวันนี้พิเศษยิ่งนักวิธีที่ดีที่สุดในการเฉลิมฉลองคืออะไรชิบหายละเราไม่มีแต้มแล้วสิตอนนี้เราต้องเพิ่มแต้มก่อนนะฮะแต้มเราไม่มีนะครับผมว่าเฉลิมฉลองด้วยอาหารน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับเราไม่มีแต้มแล้วอะโอ้ยหนักเลยเรายิ่งไม่มีแต้มเลยดาวที่ร่วงหล่นจังหวะที่ร้อนแรงตัดท้องฟ้าราวกับมีใบมีดขนาดใหญ่ดาวดวงหนึ่งตกลงมาจากท้องฟ้าที่ไหนสักแห่งในดินแดนที่ห่างไกลบางทีอาจจะเป็นผู้ที่ส่งสารจากสวรรค์หรืออาจจะเป็นบทลงโทษอันนี้เราไม่ทันแน่เลยไหม เราไม่ทันแน่เลย นะเราถือว่าต้องตัดเหตุการณ์นี้ทิ้งไว้เราไม่ทันอะ ต้องเลือกเหรอแต่เราไม่มีดิ โอ้ยเฉยเมยคือโอ้ยเจ็บหนักอะจุกอะ ของขวัญไม่รู้จบผู้แสวงบุญจากดินแดนที่ห่างไกลนำสมบัติที่ไม่ได้บอกกล่าวผนังวัดที่เต็มไปด้วยของขวัญเราควรทำยังไงกับความชำราญนี้นำไปใช้ให้ดีโอเคเร็ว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  โอ้ยมีทั้งหมดสี่หัวข้อแต่ปัญหาคือเราไม่มีตรงนี้พอดิเราไปใช้หมดแล้วไม่เงยตอนนี้หนูผัดพริกหวานของเราหนูผัดหัวไชเท้าของเรามาไกลถึง900กว่าปีแล้วนะผมต้องพิงเฉยเขาอะ เฉยเมย โอ้ยนี่มันเพิ่มเร็วขึ้นอีกชิบหายแล้ว หยุดความจริงทั้งหมดจากพระเจ้าคริสตจักรได้รวบรวม กับทรงกรมการศึกษาสิ่งนี้จะช่วยลดการพัฒนาความคิดต่ำช้าและความก้าวหน้าของต่ำช้าได้ชะลอลงโอเค การศึกษา เราต้องรอก่อน เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆ ตอนนี้ความแข็งข้อลดลงไหมตอนนี้เราเผยแพร่ทั้งหมด55ประเทศเลยคือเราเผยแพร่ได้ทั้งหมดเลยครับทุกสารทิศเลยตอนนี้ โอ้ไม่มีคนเป็นพุทธะรัวๆเลยฮะ นี่คนศรัทธานี่คือแบบโอ้โห สุดจริง ในอนาคตผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นมาอีกนะตรงนี้คือเราต้องรออย่างเดียวตอนนี้หมูอนุชาของเรามาถึง 1,000 ปีแล้วผมโอ้โห มาไกลมากครับช่วงนี้ โอเคเราก็ได้ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับชนะได้รวมลงคนทั้งโลกผู้อาศัยที่อยู่ใกล้ความสามัคคีและสรรเสริญผู้มีอำนาจคนข้างมีทั้งหมด 17% ส่วนพุทธามีทั้งหมด 83% นะครับก็ ถ้าชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันต่อใน part หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ Adios.